บ
โอ้โหนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ พิมพ์คำว่าสุดยอดสุดยอดนะคะ ให้กับ Master V ของเราค่ะโอ้โหสำหรับการแบ่งปันในเช้านี้ต้องบอกว่างาน NIS เนี่ยเป็นงานที่เปิดใจท่านเลยนะคะ ให้ท่านเนี่ยเข้าสู่ธุรกิจ Nu Skin และแน่นอนว่าวันนี้นะคะ งาน NIS ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่จะสามารถเปิดใจเพื่อนใหม่นะคะของเราได้อย่างแน่นอนค่ะ และนะคะในหัวข้อถัดไปนะคะ เราจะมารับฟังการแบ่งปันค่ะ ในหัวข้อคุยเคลียร์อย่างไรสร้างทีมใหญ่จากงาน NIS SO นะคะ และสุดยอดผู้นำนะคะ ที่จะมาแบ่งปันให้กับเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวท่านเองก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นแบบอย่างของการใช้งานระบบแบบ100%จริงๆค่ะ อดีตตัวท่านนะคะ จบปริญญาตรีโทวิศวะคอมพิวเตอร์ลาดกระบังเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่อายุ 19 ปี แต่ไม่เคยได้พบกับธุรกิจที่เป็นของจริงค่ะ และตัวท่านเองก็ใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตนะคะ ออกตามหาจนมาได้พบกับสุดยอดโอกาสที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือโอกาสจากธุรกิจ Nu Skin จากคุณตินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ค่ะ และเรียกได้ว่าการเจอกันครั้งนั้นนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านอย่างมากมายค่ะ ตัวท่านใช้เวลาเพียง 3 เดือนเท่านั้นนะคะ แตะรายได้หลักแสนค่ะ และใช้เวลาเพียง 3 ปีเท่านั้น แตะรายได้หลักล้านต่อเดือนค่ะ อยากให้ทุกคนกดเลข 8 รัวๆเข้ามาในช่องแชทเลยนะคะ กดเลข 8 รัวๆเข้ามาเพื่อเป็นการต้อนรับ Presidential Director 5 ปีนะคะ Presidential Director Platinum 3 ปี และ Circle of Excellence 1 ว่าที่ทำเนียบ 100 ล้านบาทใหม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ ต้อนรับคุณโป้งรับพสิทธิ์ศศินนท์ประกรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โป้ง
โอเค สวัสดีครับผม ขอเลข8รัวๆให้กับสุดยอด MC นะครับ และคุณบีด้วยนะครับ ก็อย่างนี้ครับ คือหัวข้อผมในวันนี้เนี่ย ถ้าตามชื่อหัวข้อเนี่ยนะ ก็คือ คุย เคลียร์อย่างไร สร้างทีมใหญ่จากงาน NIS หรือ SO นะครับ คำถามแรกก่อนที่ผมจะบรรยาย เราคิดว่า จะต้องคุยและเคลียร์ ตอนไหนครับ อ่ะเราลองพิมพ์มาในห้องเพื่อนๆลองพิมพ์มาในห้องแชท คือสมมุติเรามีคนคนหนึ่งคนมาในวันนี้ เราจะคุยและเคลียร์ยังไงให้เขาเข้าใจว่างาน SO จะสร้างทีมใหญ่ให้เขาได้ เราคุยยังไงให้เขาเข้าใจ อ่ะคุณวันพิมพ์แล้วคุยตอนนี้ นะฮะ เพื่อนๆเพื่อนๆงงคำถามผมไหมคือสมมุติวันนี้ <coughs> ผมสปอนเซอร์เจอคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย ผมจะคุยยังไงให้เขาเข้าใจว่างาน S งาน NIS พรุ่งนี้ก่อน งาน NIS เนี่ยมันสำคัญที่เขาจะสามารถทำทีมใหญ่ในงาน NIS ได้ ผมจะคุยยังไงให้เข้าใจวันนี้ นะครับอันเราลองพิมพ์มาในห้องแชทถ้าเราเข้าใจอันนี้นะ skill การเคลื่อนคนคุณจะ level up ได้ นะครับ อ่ะ นะครับมีบางคนพิมพ์มาถูกแล้วนะครับไม่มีทาง ไม่มี คุยไม่เข้าใจ ใช่ครับ คุยตอนเนี้ยคุยยังไงก็ ไม่เข้าใจ สิ่งที่คุณจะต้องคุยตอนนี้คือ คุยยังไงให้เขาไปก่อน พิมพ์มาในห้องแชท คุยยังไงให้มาหรือให้ไปงาน NIS ในวันเสาร์ นะครับ ผมถามนิดนึงว่าวันนี้ คนที่ฟัง งานนี้อยู่ ซูมนี้อยู่นะฮะ ใครบ้างที่วันพรุ่งนี้ อยู่ในงาน NIS พิมพ์เลข1ในห้องแชท นะครับผมอนุมานว่าทุกคนที่เปิดกล้อง คุณอยู่ในงาน NIS แน่นอนนะเพราะคุณเป็นผู้เล่นที่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณหมีนะครับพี่เชานะ คุณสมนึกนะครับพี่พานะครับคนที่เปิดกล้องทุกคน พรุ่งนี้เราเจอกันใน NIS นะครับ นะไม่ต้องเกาหัวครับมาทุกคนนะครับ <laughs> นะครับโอเคนะครับอ่ะ ผมจะให้ดูตัวอย่าง ว่า ผมเริ่มจะทำให้คนคนหนึ่งเข้าใจได้ยังไงนะผมเอาตัวอย่างคลาสสิกแล้วกันคือคนคนนี้ เป็น downline ผมเองที่สมัครเข้ามาใหม่ และยังไม่เคยเข้าทั้ง NIS และงาน SO นะและผมคุย ยังไง นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ สุดยอด upline เรานะครับที่จัดงานให้เรานะครับขอเลข242ให้คุณตินและคุณจิรวรรณด้วยนะครับ ต้องบอกทุกท่านก่อนนะ ท่านอยู่ใน stage ที่จริงๆแล้วไม่ต้องมาจัดอะไรให้เราแล้วนะฮะเพราะว่าชีวิตของท่านเนี่ยหลุดไปนานแล้วหลุดหมายถึงว่า สบายมานานแล้วนะครับเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยยิ่งใหญ่มากแต่ที่ท่านจัดงานให้เราก็เพื่อให้เราทุกคนนี่แหละ เติบโตและประสบความสำเร็จ นะครับคนที่ไม่ได้มางาน SO คนที่ไม่ได้มางาน NIS ในวันพรุ่งนี้เอา NIS ก่อนนะ คนที่ไม่ได้มางาน NIS ในวันพรุ่งนี้ ผมไม่มีอะไรจะพูด นอกจากบอกว่า คุณต้องมานะครับ ใช่ครับคือคุณต้องมาครับผมเป็นคนที่สื่อสารตรงไปตรงมานะครับวันพรุ่งนี้ ผมเคลียร์ทุกอย่างในชีวิตเพื่อให้ผมอยู่ในงาน ผมมีลูกเล็กผมหาคนมาดูแลลูกวันพรุ่งนี้ เพื่อให้ผมและภรรยาทั้งสองคนอยู่ในงานพรุ่งนี้ได้ เพราะสิ่งสำคัญในธุรกิจนี้คือ การที่คุณมีความรู้ ในการสร้างธุรกิจอย่างต่อเนื่องทำให้คุณเติบโตอย่างต่อเนื่องจริงหรือไม่ ผมถามว่าถ้าเราไม่เข้างาน แล้วเราจะเรียนรู้ สิ่งต่างๆจากที่ไหนล่ะครับ ถ้าไม่เรียนรู้จากคนที่สำเร็จที่สุดในอุตสาหกรรมนี้และในธุรกิจนูสกินจริงไหม นะครับ ภาพใหญ่ของการเคลื่อนคนคือภาพนี้ นะ เพื่อนๆครับ ทำไมเราต้องมีคนอยู่ในระบบจำนวนมากอันนี้ผมคุยเคลียร์ผู้นำก่อนเลยนะผู้นำคือพวกเรานะฮะ จริงหรือไม่ ไม่ว่าวันนี้คุณจะ มีพลังงานหรือเก่งแค่ไหน จริงหรือไม่ ในวันหนึ่ง คุณก็จะ หมดแรงลง ใครว่าจริงพิมพ์มาว่าจริง นะครับ เอาถูกป่ะ ถ้าคุณ20คุณมีแรงเยอะคุณ30ยังมีแรงอยู่เพราะ40พลังงานมันเริ่มเป็นไปตามวัยพอ50มันไม่เหมือน40พอ60มันไม่เหมือน30ยังไงวันหนึ่งคุณหมดแรง 1,000,000%นี่คือความจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ประเด็นก็คือ วันที่หมดแรงเนี่ย ทำยังไงให้ ไม่หมดเงินนะฮะ อ่ะเราพิมพ์มาเลย ไอ้วันที่เราหมดแรงทำยังไงให้ไม่หมดเงินน่ะ ถูกป่ะ การที่คุณจะไม่หมดเงินในธุรกิจนี้ เกิดขึ้นได้อย่างเดียวคือ เราจะต้องมี จำนวนของคน ที่อยู่ในรอบประชุมต่างๆโดยที่ แม้ว่าเราจะ ทำยังไง มากน้อยทำมากทำน้อยในบางช่วงแต่ก็จะต้องมีคนเนี่ยที่เป็นตัวคูณอยู่ในระบบ จริงหรือไม่เพราะมันคือการผ่อนแรงของเราใช่ป่ะ นะครับ ดังนั้นในอนาคตเนี่ย การที่เราจะสามารถมีรายได้อย่างต่อเนื่องได้เนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่ต้องมีคนที่มีความเข้าใจในธุรกิจ และอยู่ใน system ถูกปะ คุณว่าผมเนี่ยตัวผมเนี่ย นะ ผมเคยอันนี้คืองาน NIS นะ เนี่ยไอ้ตรงกลางนี่คืองาน SO นะฮะ ตัวผมเนี่ย เคยขาดงาน NIS ไหม อ่ะเราลองพิมพ์มาในห้องแชท นะครับคุณว่าผมเคยไม่ได้ไปงาน NIS ไหม นะฮะคุณว่าคุณเพนเนี่ยเคยไม่ได้ไปงาน NIS ไหม เราลองพิมพ์มานะครับ นะฮะโหทุกคนบอกไม่เคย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 โอ้โหมีคนแม่งรู้จริงนะฮะคนท่านรู้จริงนะฮะนี่ขนาดท่านตอนนั้นท่าน เอ๊ะท่านมายังวะท่านยังไม่มาท่านยังรู้เลยอะดูดิรู้ถึงอดีตอะ ผมเคยไม่ไปงาน NIS แค่ครั้งเดียวในชีวิตนูสกินคือ วันนั้นมันตรงกับวันที่ภรรยาคลอดไซย่า ต้องขออภัยจริงๆวันนั้นคุณเพนไม่สามารถ คลอดเช้าแล้วไปงานบ่ายได้ <laughs> นะครับผมไม่สามารถครับไม่ว่าจะสังขารของเราโดนนั้นไม่ได้จริงๆครับมันไม่สามารถจริงๆครับนะฮะ ผมเองไม่สามารถที่จะชแวบออกไปจากห้องคลอดแล้วไปในงานได้มันตรงกันพอดี ผมเล่าเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะ ในวันคลอดไซย่า เราไม่ได้ไปที่นั่น แต่เรามีคนอยู่ในงาน NIS เป็นสเกล หลักร้อยบวก และเราก็มีรายได้เป็นล้าน แม้ว่าเดือนนั้นเราจะทำนูสกิน น้อยมากกว่าเดือนที่เราเคยทำได้ในเดือนที่ผ่านมาก่อนคลอด คำถาม เราคิดว่าไอ้จำนวนตรงนั้นเนี่ย มันจะเกิดได้ยังไง ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นผมไม่เข้างานอย่างต่อเนื่องก่อน จริงป่ะ ถูกป่ะผมเริ่มทำ15ผมมีไซย่า19 16 17 18 19 4 ปี ตลอด4ปีไม่เคยขาดงาน NIS ตลอด4ปีอยู่ในระบบรอบประชุมตลอดเวลา งั้นทีมงานก็ สิ่งที่สำคัญในการสร้างทีมคือแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน คุณไม่มีทางมีคนเข้างานได้ ถ้าเราไม่เข้า ผมนึกว่าวันนี้ถ้าคุณนั่งฟังอยู่ในวันนี้ แล้วถ้าวันพรุ่งนี้เราไม่นั่งในงาน NIS เนี่ยเรามาผิดซอยของการสร้างทีมใหญ่ละ เราอยู่กันผิดซอยละ นะครับ ตลอดช่วง 3-4 ปีนั้นเนี่ย ผมเข้างานอย่างเงี้ยตลอดเวลา เนี่ยผมก็อยู่ในงานตลอด นะครับ ทีมงานจะรู้เลยว่า ถ้าอะไรก็ตามที่ตรงงาน NIS นะ เขาจะไม่เคยได้เวลาจากผมในการออกไปทำเคสเลยแม้แต่เคสเดียวแม้ว่าเคสนั้นจะสำคัญแค่ไหนก็ตาม ผมไม่เคยออกทำงานภาคสนามในวันที่มีงานประชุมแม้แต่ครั้งเดียวตลอดการสร้างธุรกิจนูสกิน ขอเลข8โลให้กับงาน NIS นะครับมันสำคัญขนาดนั้น นะครับ มีคนเคยนัดผมออกไปงานมีอยู่วันหนึ่งนะคุณโป้งโหนัดเจ้าของธุรกิจใหญ่ได้เลยนะเนี่ยเขาใหญ่แบบเขาอยากทำมากเหรอจริงป่ะผมถามจริงป่ะใช่คุณโป้งเขาพร้อมเมื่อก่อน BR 6,000 เขาพร้อมซื้อ 6,000 แต้มเลยนะ 300,000 เนี่ยเขาพร้อมมากเลยคุณโป้งเหรออย่างนั้นเลยเหรอ แล้วเขาอยู่ตรงไหนอ่ะเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาอยู่สีลม ผมบอกโอ้เขาพร้อมเลยใช่ไหมแล้วเขาอยากทำใช่ไหมบอกใช่คุณโป้งต้องมาเลยนะวันนี้ ได้งั้นพาเขามางาน บอกเอ้า คุณโป้งไม่เจอเขาเหรอเอ้าก็เขาอยากทำไม่ใช่เหรอ เขาอยากทำก็พาเขามางานดิเพราะในงานมันมีวิธีมันมีสินค้ามันมีทุกอย่าง เขาก็โทรศัพท์ไปชวนมางานบอกโอ้ผมไม่ไปหรอกผมไม่ได้อยากสนใจธุรกิจแบบนี้ นะเห็นป่ะ โอ้โหถ้าวันนั้นผมไป ผมก็ขาดงาน NIS ดิ คือพวกนี้มันเป็นศาสตร์ในการสร้างทีมนะครับ คุณต้องรู้ว่าวันพรุ่งนี้ ไม่มีอะไรสำคัญกว่างาน NIS ครับ นะครับไม่มีเคสไหนสำคัญกว่างาน NIS นะมีเข้มข้นไปป่ะครับเนี่ย นะครับไม่เข้มข้นนะฮะเพราะนี่คือความจริงของการสร้างทีมครับ เพราะโจทย์ผมคือคุยเคลียร์ยังไงให้เข้าใจถึงการใช้ทีมและเข้าระบบและมีทีมขนาดใหญ่ ผมไม่ได้เก่ง แต่ผมพลาดกับเรื่องการเคลื่อนคนเนี่ยมาเป็น10 ปี ประสบการณ์มันสอนผมว่า จะต้องทำยังไงให้มันสามารถไม่พลาดเหมือนเดิมอีก นะครับฉะนั้นการอยู่ในงานพวกนี้สำคัญมาก ทีนี้ เราคุยเคลียร์คนยังไงให้มาอันนี้คือผมเคลียร์ผู้นำเลยนะ อันนี้คือผู้นำที่ฟังอยู่นี่คือผู้นำนะ ทีนี้เราเคลียร์คนใหม่เรายังไงคุณดูเนี่ยอันนี้คือ downline ใหม่สมัครใหม่ของผมเลยนะฮะนะครับคนนี้ยังไม่เคยมางานไหนทั้งสิ้นยังไม่มีใครเคยเจอเขาเลยนะ เขาก็สมัครเข้ามาใช้สินค้าใช่ป่ะแล้วเขาก็เริ่มบูครับ เมื่อวานเขาพิมพ์มาแบบนี้ ปิดดีลไม่เคยได้เลยนะครับแล้วก็หน้าแบบหน้าทุกข์ใจมานิดนึง <laughs> นะครับ ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเงียบๆก่อนนะฮะแล้วเขาพิมพ์ต่อมาว่า หลายคนก็บอกแพงไปมั่ง ต้องใช้เงินกับส่วนอื่นก่อน ประเด็น ผมโทรไปหาเขา คุณสอนตรงนี้เขายังไง เราจะสอน ตอนนี้นี่คือปัญหาที่เขาเจอใช่ป่ะเขาต้องการเรื่องนี้ใช่ป่ะปิดดีลไม่เคยได้เนี่ยถูกไหม เราจะคุยกับเขายังไงให้เขาสามารถปิดดีลได้ นะฮะคุณคุยยังไง เราคุยยังไง นะครับเราจะคุยยังไงว่าทำให้เขาสามารถที่จะไปเคลียร์เรื่องพวกนี้ได้ นะครับ ตอนอยู่ในสายผมก็บอกว่า เรื่องที่เขาเจอเนี่ยนะ เรื่องที่เขาเจอเนี่ยนะ ผมก็เจอ ตลอดเส้นทางแต่ผมเคลียร์ได้ เฮ้ยจริงเหรอครับพี่โป้งเคลียร์ไงอ่ะโอ้โหผมแม่งวิชาสุดยอดผมบอกให้ผมอะเคลียร์ทุกอย่างได้เจอปั๊บปุ๊บผ่านทะลุได้เลยเหรอ ไหนลองอธิบายสอนหน่อยบอกอ๋อง่ายมากเลย ง่ายมากเลย มาวันเสาร์ ทุกอย่างเคลียร์และหลังจากวันเสาร์นี้ไป เจออะไรตอบได้หมดทุกอย่าง 1,000,000% ผมบอกแค่นี้เลยนะเขาโอ้คุณโป้งเดี๋ยวคุณโป้งบอกตอนนี้เลยได้ไหมนี่หนูอยากรู้มากไม่ มาเรียนวันเสาร์ แล้ววันเสาร์จะตอบทุกอย่าง เพราะอะไรผมตอบไปวันนี้ คุณก็รู้แค่วิธีตอบไอ้คำว่าของแพง คุณไม่อยากรู้เลยว่าอนาคตถ้ามันเจออีก20 100คำถาม แล้วมันตอบได้หมด โดยการมาเรียนจากวันวันเดียว นี่คือผม นะครับ คือยิ่งพูดเยอะยิ่งเคลื่อนคนเข้าระบบได้น้อย ยิ่งพูดน้อยยิ่งเคลื่อนคนเข้าระบบได้เยอะ นี่คือสิ่งที่เทนแนปกิน สอนไว้ในนี้ นะครับเทนแนปกินคุณเปิดมาบทแรกเนี่ย ถ้าคุณเคยอ่านนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเขาบอกว่า ความลับอยู่ที่การไม่พูดเพราะการพูดนั้นเป็นศัตรูร้ายสุดของคุณยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ prospect จะคิดว่าเขาไม่สามารถทำสิ่งที่คุณทำได้หมายถึงว่า ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในระบบ ผมจะพูดสอน ไม่มากครับยิ่งถ้าใกล้งานระบบแค่ไหนผมจะแทบจะไม่ผมจะบอกให้ทุกคนไปเรียนทั้งหมดในระบบเลย นี่คือเคล็ดลับการเคลื่อนคนครับ คนอยากทำอยากสำเร็จ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องเรียนรู้ในงานครับ เสร็จปุ๊บนี่ผมคุยปุ๊บจบ นะฮะแล้วผมก็พิมพ์นี้ไปสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่ในระบบ มันจะถูกใช้เมื่อเราเจอเคสจริงแต่บังเอิญเราไม่รู้ว่า มันจะเป็นวันไหน แล้วเขาก็ได้เลยค่ะ พรุ่งนี้เจอกันงาน NIS นะครับขอเลข8รัวให้งาน NIS อีกครั้งนะฮะที่มีงานนี้จัดให้เรา นะครับ ทีนี้พอเขาเข้างานใช่ปะ เคลียร์ยังไงให้เขาเข้าใจว่างาน NIS มันสร้างทีมใหญ่ ผมจะไปคุยตอนอยู่ในงาน นะครับแต่ไม่ได้คุยแทรก เฮ้ยผมไม่ได้ไปคุยแทรกวิทยากรนะคุณต้องหลีกเลี่ยงการเป็นพันธมิตรนะฮะ คุณเคยเจอไอ้คนเป็นพันธมิตรไหม พันธมิตรภาคหนังอะไปนั่งอยู่กับเพื่อนใหม่ใช่ป่ะเฮ้ยเดี๋ยวดูนะตอนนี้นะเดี๋ยวเขาจะพูดคำนี้นะเดี๋ยวเขาจะพูดคำนี้นะเฮ้ยดูได้เลยเดี๋ยวเขาจะพูดคำนี้เขาจะพูดช็อตนี้นะพันธมิตรฮะ พวกพันธมิตร นะครับผมไม่ได้เป็นพวกพันธมิตรฮะผมจะปล่อยเขานั่งในงานแล้วเห็นผู้คนเห็นพลังผู้คน แต่ผมจะคุยกับเขาตอน before งาน after งาน During งานผมให้เขานั่ง และเรียนรู้ทั้งหมด 100% พวกเราพิมพ์มาในห้องแชทได้ไหมครับเราจะไม่เป็นพันธมิตรนะ <laughs> พวกพันธมิตรนะพวกชอบภาคครับนะครับโอ้มีเยอะฮะบางทีนะนั่งบ่อยไงเดี๋ยวดูนะสไลด์ต่อไปนะนี่เขาจะพูดอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมอ่ะแล้วต่อไปเขาจะอย่างนี้นะเห็นไหมเห็นไหมถ้าอย่างนั้นคุณก็คุยเองไม่ต้องพาเข้างาน ก็ถ้าเก่งก็คุยเองนะครับโอเคป่ะ <laughs> นะโอเคนะปล่อยเขาอยู่ในบรรยากาศ ผมพาเข้ารอบเช้าพรุ่งนี้ นะเพราะคนเมื่อกี้เขามีคุณสมบัติในการเข้าเดี๋ยวผมเข้ารอบเช้าใช่ป่ะแล้วตอนกลางวันผมก็จะเริ่มคุยขยายภาพเขาว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ารอบหน้าเธอมีงานมีคนมางานนี้อย่างน้อย5คน คิดว่าคน5คนจะรู้สึกยังไงถ้าอยู่ในงานนี้ ผมก็จะถามนำแบบนี้ ถูกป่ะคิดดูนะถ้าทั้งห้อง มันเป็นคนของเธอทั้งหมดเลยเนี่ยภายในเวลาไม่กี่เดือนเนี่ย คิดว่าองค์กรเติบโตไหม คิดว่า volume จะเป็นอย่างนี้ขนาดมาคนเดียว volume แบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดเธอมาอย่างเงี้ย volume ขนาดไหนถูกป่ะ ผมก็จะเริ่มขยายฝันเขาตอนอยู่ในงานซึ่งมันเข้า 100% เพราะอะไรเพราะมันถึงพร้อมในแง่ของผู้คนในแง่ของบรรยากาศในแง่ของพลังสิ่งแวดล้อม มันจะเริ่มขยายภาพได้ หลังจบงาน ต้อง call to action ผมไม่มีทางให้คนใหม่ที่มางาน ไม่มีบัตร5บวกรอบต่อไปแน่นอน 1,000,000%นะครับผมต้องคุยให้เขาเข้าใจว่างานนี้ มันเป็นสุดยอดมือจับขนาดเขามาคนเดียวเนี่ยเขายังรู้สึกแบบนี้แต่รอบหน้า เราไม่สามารถให้เขามาคนเดียวได้ เราจะต้องจับมือเขาในการช่วยให้เขาเนี่ยมีคนเข้าระบบอีกอย่างน้อยที่สุด4คนไม่รวมเขา นั่นคือการซื้อบัตร5บวก นะครับหลังจาก5บวกปุ๊บผมก็จะพาเขาข้ามไปที่ศูนย์นูสกิน เพื่อไปทัวร์บอร์ดคนสำเร็จนี่ไงคนนี้ที่เห็นบนเวทีเห็นไหมโอ้นี่คนนี้คนนี้แล้วผมก็จะพูดสิ่งที่สำคัญก็คือ การบอกเขาว่าเขาไม่แพ้ใครณบอร์ดในตรงนั้น ผมจะบอกว่าคนเนี้ย มาวันแรกๆโอ้ยทำไม่ได้เลยนะน้องเขาทำไม่ได้เลยนะแต่ดูสิวันนี้เขาก็สามารถทำได้เพราะอะไรเพราะเขาไม่เคยขาดงานประชุม นะทุกอย่างผมจะลู่มาสู่การที่ทุกคนนั้นต่างเหมือนกันคืออยู่ในงานประชุมแบบ 100% นะครับ mindset เหล่านี้จะค่อยๆเริ่ม plant seed เข้าไป ค่อยๆปลูกฝังเข้าไป ในระบบความคิดของเขาว่าอ๋องานประชุมสำคัญงานประชุมสำคัญ ผู้นำอยู่ในงานประชุมไม่ทำงานพื้นฐานข้างนอกวันงานประชุมงานประชุมสำคัญ อย่างเงี้ยมันจะค่อยๆ plant seed เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดได้ในวันเดียว สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดได้ในงานเดียวแต่เกิดจากการ ปลูกฝัง นะฮะอย่างสม่ำเสมออย่างสม่ำเสมอ และคุณจะทำเรื่องพวกนี้ได้ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยขาดรอบประชุม วันพรุ่งนี้ใครเจอกันบ้างพิมพ์เลข20มาในห้องแชทเลยครับ นะครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่19พรุ่งนี้วันเสาร์ที่20นะ ตราบใดที่งานยังไม่เริ่ม เราก็เพิ่มคนเข้าไปได้ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะมีเคสก่อนเที่ยงในการคุยกับเพื่อนใหม่ แล้วผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะติดบางอย่างในวันเสาร์ แต่ผมก็จะคุยอย่างเต็มที่เพื่อให้เขา cancel งานของเขาในวันเสาร์ เพื่อมานั่งอยู่ในงาน NIS พรุ่งนี้กับพวกเรา เพราะผมรู้ดีว่าปราศจาก งานระบบ คุณไม่มีทางพบ กับการสร้างทีมใหญ่ได้ แล้ววันพรุ่งนี้เจอกันในงาน NIS นะครับส่งให้ MC ต่อเลยครับเชิญครับ
อยากให้พวกเรานะคะพิมพ์ขอบคุณคุณโป้งนะคะ เข้ามาในช่องแชทแบบรัวๆเลยต้องบอกว่าเนื้อหานะคะ ตลอดตั้งแต่ช่วง ของคุณวีนะคะ แล้วก็คุณโป้งเนี่ยต้องบอกว่าโหเข้มข้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆเลยนะคะ แล้วฝากไว้นะคะ ไม่สรุปอะไรของพี่โป้งแล้วเพราะว่าดีมากๆแล้วนะคะ ฝากไว้อย่างเดียวค่ะตราบใดนะคะ งานยังไม่เริ่มเราก็เพิ่มจำนวนเข้าไปได้อีกนะคะ ดังนั้นนะคะพรุ่งนี้นะคะ เราเจอกันในงาน NIS นะคะ และนะคะก่อนจากการขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ กับของมันต้องมีกับบัตร New Influencer Series กับ OTG ที่จะช่วยเพิ่มพลังทวีให้กับคุณใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน New Influencer Series รีบติดต่อผู้แนะนำในสายงานได้เลยค่ะนะคะ แล้วเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะกับงาน New Influencer Startup นะคะ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านค่ะทุกท่านนะคะ วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ปักหมุดนะคะ ไปเจอกันที่โรงแรมแมนดารินสามย่านได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นรอบเช้ารอบผู้นำค่ะ เริ่มต้นเวลา 8:30 น.นะคะ และรอบทั่วไปเริ่มต้นเวลา 12:30 น.ค่ะ และทุกคนมีสิทธิ์เข้ารอบเช้ารอบผู้นำนะคะ ดังนั้นรีบติดต่อจากผู้แนะนำได้เลยว่าอยากมาเรียนรู้รอบเช้าอ่ะต้องทำยังไงนะคะ วันพรุ่งนี้นะจัดเวลาเรียนรู้ทั้งวันไปเลยค่ะ ดังนั้นรอบเช้าเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ และนะคะฝากไว้กับขับ OTG 455 ค่ะ รอบคุณทำคุณสมบัตินะคะ ของเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 นะคะ ดังนั้นเดือนนี้ดูสุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนโฟกัสแล้วมาเข้าขับ OTG 455 ด้วยกัน เพราะเราจะมีการเรียนรู้ session พิเศษค่ะ ในวันพฤหัสนะคะที่ 15 สิงหานะคะ ก่อนงาน SO ดังนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วฝากไว้ค่ะกับงานที่ใหญ่ประจำไตรมาสของเรานั่นก็คืองาน Success Olympic ค่ะ เราจะจัดการขึ้นในวันเสาร์ที่ 17 ถึงวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนี้แล้วนะคะ ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ ดังนั้นโฟกัสค่ะ เข้างานนี้แล้วพาเพื่อนใหม่เราทุกคนเข้าไปเรียนรู้ในงานนี้ด้วยกันค่ะ สุดท้ายดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะมาสเตอร์วีค่ะ และขอบคุณคุณโป้งนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันเนื้อหาดีๆให้กับเราในเช้าวันนี้ และขอขอบคุณจากหัวใจค่ะ ขอบคุณคุณตินและคุณจิรวรรณวิชัยดิตค่ะ ที่ได้จัดรอบประชุมที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ให้กับพวกเรานะคะ ก่อนจากกันค่ะ Join OTG you can see the future แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ